สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวจอมเวทน้ำแข็งเกรนะครับ เปิดได้ปุ๊บรีวิวปั๊บเลยนะครับ เป็น collabo แฟรี่เทลตัวสุดท้ายที่เปิดได้นะ แล้วก็นำมารีวิวเป็นตัวสุดท้ายนะครับ รอบนี้เปิดได้ครบทุกตัวเลยนะครับ เพียงแต่ว่าต่าง ไอ ดี นะครับใครยังไม่ดูคลิปรีวิวนะครับ ก็มาดูที่ช่องกันได้นะครับไอซ์บอยตัวนี้นะครับอย่างเท่เลยนะ skill นี้ก็เท่จัดเลยครับ เสียดายนิดนึงนะครับที่ พี วี พี เนี่ยมันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นลีกไม่สูงนี่ถือว่าใช้ดีนะ เพราะว่าลีกไม่สูงเนี่ยเน้น damage นะครับ ซึ่ง collabo รอบนี้ตีหนักทุกตัวเลยนะครับ ตัวในตู้กาชานะครับ มาดูกันที่ status นะครับเกรเป็นไหวพริบน้ำนะครับ มีพลังเวทโจมตีเดิมครับเวลร้อยสี่สิบเนี่ยเกือบเกือบแปดแสนห้าอ่ะตัวนี้เนี่ยร่าง hyper นะครับพลังโจมตีเดิมจะสูงกว่า ultra เล็กน้อยนะครับ max นี่เกือบเกือบล้านหกโอ้ตีหนักโคกแน่นอนนะครับ อ่าเพราะว่าเดือนนี้มี buff พลังโจมตีอีกห้าสิบเปอร์นะครับแถม buff กลุ่มอ่า collabo แฟรี่เทลนะครับเพิ่มพลังโจมตีอีกอ่ะตัวในตู้กาชานี่ตีหนักทุกตัวแน่นอนครับยิ่งเปิดได้ซ้ำๆเนี่ย buff พลังโจมตีอีกนะครับ เอาในส่วนของพลังชีวิตเดิมนะครับเวลร้อยสี่สิบเนี่ยสองล้านเจ็ดนะครับ max นี่ห้าล้านหนึ่งนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับตำแหน่งยืนอาจจะยังไม่ค่อยดีมากนักนะครับสองร้อยหกสิบนี่ยังถือว่าเป็นกลุ่มข้างหน้านะก็อย่างที่บอกว่าค่าเฉลี่ย skill เนี่ยประมาณสามร้อยจุดอ่าถ้าเกิดยืนไม่เกินสามร้อยจุดเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มข้างหน้านะครับอาจจะยังไม่ค่อยดีมากนักนะครับอ่าแต่เคลื่อนที่ไวอ่ายังดีหน่อยนะครับเคลื่อนที่หนึ่งร้อยห้านี่ถือว่าไวเลยนะอ่าความเร็วในการโจมตีหนึ่งร้อยสามสิบสองถือว่ากลางๆนะครับ cooldown Ranger ปกตินะครับ ultra เก้า hyper สิบสามนะครับ max ก็จะหารครึ่งนะครับอ่าแร่ธาตุเดินเอ่อแร่ธาตุ Ranger นะครับใช้เยอะไปหน่อยนะ collabo รอบนี้คือเดือนนี้โอเคได้อยู่นะครับแต่พอข้ามเดือนไปแล้วเนี่ยจำเป็นต้องหาเกียร์ลดแร่มาใส่นะครับอ่ายังเกรนะครับ ultra เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบอ่าในคลิปรีวิวนี่ผมจะสอนอ่าคำนวณลดแร่ทุกคลิปเลยนะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับถ้าสมบัติเต็มเนี่ยประมาณเก้าเปอร์นะครับก็เอา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยหักออกเก้าเปอร์นะครับ อ่าผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยเอาไปหักนะครับลดแร่ธาตุอ่าเฉพาะเดือนนี้นะมันลดอีกสามสิบเปอร์นะครับใช้จริงเนี่ยอ่าแบบไม่ใส่เกียร์ลดแร่เลยนะครับก็จะอยู่ประมาณเก้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อ่าแต่ว่าผมใส่เกียร์ลดแร่หนึ่งจุดนะครับก็จะนำค่าเกียร์ลดแร่ทั้งหมดที่ใส่นะเอามาบวกรวมกันนะครับแล้วก็ไปบวกกับค่าสมบัติเก้าเปอร์อันนี้เป็นการคำนวณใหม่อ่า Ranger มันก็เลยจะลดแร่ได้เยอะเป็นพิเศษนะครับ อ่าก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับลบสามสิบสามเปอร์นะครับเสร็จแล้วผลลัพธ์ก็เอาไปลบอีกสามสิบเปอร์อ่าเพราะว่า buff ลดแร่เฉพาะเดือนนะก็จะใช้ได้จริงเหลืออยู่ประมาณเจ็ดร้อยสิบสองอ่าอาจจะเป็นเจ็ดร้อยสิบเอ็ดก็ได้นะ เซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะครับ อ่า skill หนึ่งครับ damage ยี่สิบห้าเท่าก็ถือว่าหนักนะ ลดพลังโจมตีของศัตรูนะครับแล้วก็ลดอัตราความแม่นยำนะครับก็ถือว่าได้อยู่นะ skill นี้กว้างสามร้อยจุดนะครับ มีแอบข้ามนิดๆนะประมาณห้าสิบจุดก็ถือว่าเป็นข้าม step แรกนะครับก็ถือว่าพอได้นะครับ cooldown skill สิบสองวิ คือตัวมันปกติไปนิดนึงนะ skill สองครับอ่าโล่น้ำแข็งนะครับก็เป็นการอ่าล้าง damage พิษอ่าเพิ่มเวทป้องกันโหไม่มีเลยเลยนะแล้วก็หลบหลีกครับคือ skill พวกนี้มีคนถามเข้ามาว่าทำไมพวกค่าที่แบบไม่ค่อยได้ใช้นะครับอ่าไม่ใช่ meta ของเกมไปแล้วเนี่ยทำไมตัวเกมถึงทำออกมาครับคือมุมมองผู้เล่นกับผู้พัฒนามันจะต่างกันอยู่แล้วนะครับผู้พัฒนาเนี่ยเขาทำ skill ให้หลากหลายอ่า Ranger มันจะเป็นต้องเก่ง skill อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้นะครับเน้นสะสมสวยงามอันนี้ผมบอกไปแล้วนะครับคือถ้าเป็นผมเนี่ยผมอยากจะให้มันมีจุดที่แบบเฮ้ยก็ใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกปั้น max ได้หลายตัวอ่าการจัดทีมเนี่ยมันจะได้มีความหลากหลายแต่คราวนี้เนี่ยตัวเก่งในแต่ละรอบมันก็มีทุกรอบนะฉะนั้นผมมองว่าเอ้ยมันก็มีความหลากหลายอยู่แล้วนะอ่าฉะนั้นเนี่ยเขาคงมองในเรื่องของอ่าความเก่งนะถ้ามันเก่งมากไปแต่ตัวเนี่ยอนาคตเนี่ย มันจะต้องทำให้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเกมจะพัฒนายากนะอันนี้เป็นมุมมองของผู้พัฒนานะครับอ่ะซึ่งต่างจากผู้เล่นอยู่แล้วนะที่อยากจะให้ Ranger ตัวชอบตัวรักตัวโปรดเนี่ยเป็นแบบตัวที่เก่งสักนิดนึงนะครับอ่ะ skill นี้กว้างสามร้อยยี่สิบจุดนะครับ cooldown skill ปกติเลยครับ Ultra สิบสอง Hyper เก้านะครับถ้าใช้เป็น hyper นะครับก็ไม่มีอะไรนะอ่าลบล้างค่าพลังป้องกันค่าพลังป้องกันเนี่ยเอาไว้หักล้างการตีธรรมดานะครับของธาตุไฟก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะอ่ะตัวนี้เน้น damage ไปนะครับก็เกียร์เนี่ยอ่าไม้คาถาแห่งเกียรติยศก็ได้นะครับหรือว่าคาถามนต์ดำก็ได้นะช่องกลางก็เกียร์ป้องกันดีสุดอ่ะช่องสุดท้ายก็กระเป๋าออก skill หลบ skill นะครับนี่ผมคูดเกียร์เก่ามาเลยนะ อ่าจาก อ่าละครหุ่นกระบอกไต้หวันนะครับก็จะได้หลบ skill เยอะนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปทดสอบกันนะครับ อ่าทั้ง รูป skill นะครับอย่างเท่บอกเลยนะครับอ่ะตัวนี้นะครับอ่ะใครเปิดได้นะครับก็มาเป็นแนวเก็บสะสมก็ได้นะ อ่าหมุนนานไปนิดนึงนะครับ โอเคไปดูกันครับ damage ก็จะหนักนิดนึงนะอันนี้คือเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเท่านั้นโอ้เซเว่นอีเลฟเว่นจริงๆด้วย
With crimson secrets.
อ่ามีกระตุกเล็กน้อยนะครับ นี่โอ้โหโล่น้ำแข็ง อ้าวแล้ว skill damage skill หายไปไหนโอ้ skill เท่นะครับ อ้าวเวรกรรมแล้ว skill นี้ไม่ออกนะ อ่าผมใส่เป็นกระดิ่งนะครับอ่าโอเคยิงแล้วนี่โอ้โหอย่างเท่เลย โอ้โห นี่คือ skill อะไรเนี่ย ปืนใหญ่หรือเปล่า โอ้โห คือถ้าตีธรรมดานี่จะเหมือนแบบ อ่า King of Fighter นะ Power Wave นะครับ โอ้ skill แบบยังสวยเลยนะ ผมว่า skill แบบว่าเท่แบบเท่จัดเลยนะครับ เท่ทั้งสอง skill คือเท่ทุกอย่างเลย เสียแค่ว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับอัตรา damage นี่ถือว่า หนักนะอ่าเพราะว่าอันนี้เป็นแค่เวลร้อยสี่สิบเท่านั้นนะครับ อ่า skill จะมีการข้ามเล็กๆน้อยๆครับ แล้วก็ไม่ได้ข้ามตลอดเวลานะ อ่าผมทดสอบดูแล้วเนี่ยบางจังหวะเนี่ยมีการข้ามเล็กๆนะครับ ก็ประมาณห้าสิบจุด โอ้โห ถือว่า เท่นะครับอ่ะประโยชน์เบื้องต้นตัวนี้นะครับ เปิดได้นะครับ ร่างแปดดาวธรรมดานะครับ สลับเป็น ultra ก่อนเท่านั้นนะครับ นี่ก็ยังได้นะกบดำ ultra นะครับ แล้วก็ใช้ buff คะแนนนะครับ ในส่วนของ stage วิ่งอ่ะเดี๋ยวลองตี stage วิ่งกันสักรอบหนึ่งนะ คือรอบนี้ศัตรูเป็นไฟพอดีนะครับ มันก็จะตีหนักมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยววิ่งกันให้ดูสักหนึ่งรอบนะครับ โอเค ตัว buff คะแนนนะครับ จริงๆผมทำเป็นสี่ตัวก็ได้นะ ผมขี้เกียจทำนะครับ น้องเวนดี้นะครับ ก็ตีบวกใส่ไปเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันอ่ะปล่อยตัวเดียวเลยโดดๆอ่ะมาดูกันครับว่ามันจะตีป้อมหนักแค่ไหนนะครับ นี่ skill ก็ตีแตกนะครับ เนื่องจากว่าชนะธาตุนะ พอชนะธาตุปุ๊บเนี่ยศัตรูในด่านพวกนี้นะครับ ก็จะ ตีหนักเป็นพิเศษนะครับ นี่ยิง skill อีก โอ้โห เป็นไง นี่จับตาดูนะครับที่เกรนะครับ นี่ป้อมก็จะ ตีแตกรวดเร็วนะครับ อ่าต้องจัดชนะธาตุนะครับ ในส่วนของเศษวิ่งนะครับ ไหวพริบจะตีเสาแรงที่สุดนะครับ อันนี้เป็นการปรับของตัวเกมนะครับ ก็ หลายเดือนมาแล้วนะใครเพิ่งกลับมานี่อาจจะงงนิดนึงนะครับ แล้วก็ทางคลิเนี่ยไม่ต้องใส่นะ ทางคลิไม่ต้องใส่กับไหวพริบนะครับ อ่าคลินี่ก็ให้ว่องไวเขาคลิกันไปนะครับ นี่ครับ อ่าน้ำก็จะตีแรงนิดนึงนะครับ แต่ว่า stage ยากเนี่ย พอเสาเริ่มไปไกลขึ้นเนี่ย ก็จะเริ่มตียากขึ้นนะครับ แล้วก็ damage ทั้งตัวศัตรูแล้วก็ป้อมเนี่ยก็จะ หนักมากขึ้นนะครับอาฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าผู้เล่นใหม่นะครับ Ranger บางตัวเนี่ยคือมันก็ยังมีประโยชน์ในด่านพวกนี้อยู่อย่างที่ผมบอกว่าบางตัวเนี่ยเฮ้ยมันก็ใช้ดีนะเนี่ยสตีฟเนี่ยผมก็นำมาใช้นะครับ คือมันก็ต้องควรจะเก็บเอาไว้นะ อ่านำไว้เล่นในโหมดอื่นๆนะครับ คือบางตัวเนี่ย พี วี พี อาจจะแบบเฮ้ยไม่ค่อยมีอะไรมากนักนะครับ แต่ว่าโหมดพวกนี้เนี่ยอ่าก็สามารถที่จะ นำมาเล่นได้ดีนะครับ อ่านี่ก็วิ่งได้นิดนึงเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger โอเคมานะครับ ทดสอบกับ นัตสึอ่ะนัตสึของ ไอ ดี สอง ผมเปิดได้สองตัวนะอันนี้จะเป็นนัตสึนะครับ Ultra Well หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับซึ่งเราชนะธาตุ อ่ะเรื่องนี้น้องๆเล่นกันใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับอ่าบางคนเนี่ยเพิ่งมาเล่นเนี่ยส่วนใหญ่มาเพราะ collabo นะครับก็จะแบบเฮ้ยทำไม collabo นี้กระจอกจังเพราะว่าเราไปเจอตัวที่ชนะธาตุเรานะครับ เราก็จะโดนตีกระจุยกระจายนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับตัวของนัตสึเนี่ยก็จะโดนยิงนะครับ กระจุยกระจายเลยนะครับ อ่านี่นะครับเนี่ยเพราะว่ามันแพ้ธาตุกันนะ อ่าฉะนั้นน้องๆเล่นกันใหม่ๆต้องค่อยๆศึกษานะครับคือ Ranger มันจะมีการแพ้ธาตุนะครับเพียงแต่ว่า Ranger บางตัวเนี่ยสมมุติว่าแพ้ธาตุเนี่ยแต่ถ้าเกิดพอเราปั้น max ปุ๊บเนี่ยบางตัวอาจจะเป็นพวกประเภทลืมธาตุตัวเองนะครับพอลืมธาตุตัวเองปุ๊บเนี่ยมันก็จะใช้ดีเป็นพิเศษอ่าแพ้ธาตุก็อาจจะแบบยืนคุยกันได้นานๆนะอ่าแต่ว่าอันนี้มันเป็นเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับระดับมันก็จะถูกปรับลดลงมานะครับ อ่าแต่ก็ยังก็ยังถือว่าก็ยังเจ๋งนะผมว่านัตสึนี่ถือว่าเจ๋งมากลีกที่ไม่สูงมากนักเนี่ยอ่า ไอ ดี แปดผมปั้น max เนี่ยตรงลีกทองเนี่ยเจอธาตุน้ำก็แบบสู้ได้เฉยเลยนะ เออฉะนั้นนะใช้ดีครับ อ่าแต่ว่าคู่นี้มัน ชนะธาตุแพ้ธาตุกันนะครับอันนี้ทดสอบกันสนุกสนุกนะ อ่าเดี๋ยวไปเล่นกัน พี วี พี ดีกว่านะครับ ก็ลีกที่ผมอยู่เนี่ยแน่นอนนะครับว่า ตัวโหดเกียร์โหดมันเยอะนะครับระดับของเกรนะครับก็แน่นอนนะไม่ไหวต้องใช้คำว่าไม่ไหวนะครับ คือ Ranger มันจะมีระดับของมันนะครับ อ่าบางตัวเนี่ยอาจจะเก่งมากๆในลีกล่างนะครับพอขึ้นมาลีกสูงเนี่ยเหมือนมันพามาส่งเฉยๆนะสุดท้ายก็อาจจะต้องหลุดทีมนะครับในกรณีที่อยากจะปั้นแบบจริงจังอ่า แต่ถ้าเกิดเราชอบนะสมมุติว่าปั้น max มาใช้นะครับสมมติลีกแถวนี้เนี่ยปั้น max มาใช้เนี่ยเราก็ต้องหาตัวนะครับ ล้างนะครับอมตะเออแล้วก็ช่วยให้มันเนี่ยยิงได้ดีขึ้นนะครับ คือช่วยตัวเองไม่ได้ครับต้องให้ตัวเอ่อต้องให้ตัวอื่นเนี่ยช่วยนะครับ มันก็เลยแบบไม่ดีนะ อ่าทางที่ดีนะครับต้องหา Ranger นะครับที่เป็น damage ทะลุอมตะนะครับ ก็จะแบบยิงเข้าไปเลยครับ อ่าแบบนี้เนี่ยคือถ้าเกิดแบบโดนศัตรูเนี่ย buff อมตะอยู่นะครับก็จะยิงไม่เข้านะ อ่าเพราะว่ามันเป็นกลุ่ม Ranger ที่แบบเหมือนเน้นนะครับให้มาสะสมนะ อ่าเพราะว่า collabo นะครับส่วนใหญ่เนี่ยตัวเก่งจะมีอยู่ประมาณสองตัวเท่านั้นนะอยู่ที่ว่าจะเก่งประมาณไหนนะครับ อ่าแต่รอบก็ ไม่เหมือนกันนะบางรอบนี่เก่งทุกตัวก็มีนะครับแต่ก็มีแบบว่าเก่งเก่งมากเก่งเทพอ่า ความสามารถก็สำคัญนะครับมันก็จะมีส่วนทำให้ติดทีมอยู่ได้นานนะครับ อ่าอย่างอ่าชินจังฮิมาวรินะครับติดทีมยาวนานนะครับรูเดียสเอลิสนะครับพวกนี้ติดทีมยาวนานนะครับ เพราะว่าความสามารถเนี่ยมันมี ผลนะครับต่อฝั่งตรงข้ามค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่อย่างรอบนี้เนี่ยก็จะเน้นไปที่ skill นะ อ่าอนาคตนะครับ ผมนะครับก็นัตสึอย่างเงี้ยมันเป็นตัวชนใกล้สายพลังนะก็กลุ่มนะครับโคโรโบเนี่ย อ่าพวกตัวชนใกล้สายพลังเนี่ยมันเก่งๆหลายตัวอยู่แล้วนะอย่างริวเนี่ยมีคนถามมาเยอะมากเลยนะครับอย่างริวเนี่ยอ่า รอบที่ผ่านมาประมาณสักเดือนสองเดือนเนี่ยบนตำนานก็มีการนำมาใช้กันเยอะนะอ่าเพราะว่ามันมีการปรับ buff ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าพอมีตัวไม้ใหม่มานะครับอย่างเอลซ่ามาเนี่ยก็หลุดทีมไปนะครับ อ่าผมข้ามแล้วกันนะขี้เกียจตีตัวบินนะครับ อ่าคนไทยนะครับข้ามไปก่อนครับ โอเคอ่ะตรงนี้ค่อนข้างจะโหดนะครับฉะนั้นเนี่ยการจัดทีมนะครับการปั้นทีมเนี่ยคือจริงๆเนี่ยก็อย่าไปอิงตำนานมากนักนะครับเพราะว่าเขาปรับทีมผมใช้คำว่าปรับทีมตลอดเวลานะครับมีการแก้ทางมีการใช้คอมโบนะครับปนๆกันไปนะครับ แต่พวกเราเนี่ย ถ้าปั้นตามชอบชอบตัวไหนก็ปั้นเลยนะคือบางคนแบบว่ามาเล่นเพราะว่าโคโรโบเรนเจอร์เลยนะครับ อ่ารอบนี้ผมออกตัวเนี่ยค้างนะครับเลยโดนเขาดันหน้าป้อมแบบนี้ไม่ดีนะแตกหมดแน่นอนครับ อันนี้พัดออกไปก่อนโอ้โหเพราะว่ากระตุกครับ อ่ากระตุกแบบนี้อาจจะไม่ดีครับ ทีมเขาโหดด้วยนะ อ่ะพัดมา อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเคเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าทีมไม่มี buff วิ่งไวเนี่ยอ่าจังหวะแบบนี้เนี่ยบางทีอาจจะทำให้ไม่ได้เปรียบนะผมถึงบอกว่าตัว buff วิ่งเนี่ยค่อนข้างสำคัญอยู่เหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยนัตสึรอบนี้มันถึงเจ๋งไม่งั้นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหมันวิ่งมากดผมหน้าป้อมเนี่ยแพ้แน่นอนนะครับ อันนี้คือผมก็พลิกกลับมาชนะเลยนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยในทีมเนี่ยตัว buff วิ่งก็น่าสนใจนะ นี่นัตสึเลยครับ ตอบโจทย์แน่นอน อ่าส่วนเกรนะครับก็สะสมนะครับสะสมไว้ดูเล่นนะ ก็เป็นความต้องการของผู้พัฒนานะครับที่เอาสะสมไปแล้วกันนะครับอ่าถ้าใครชอบก็ปั้น max ครับ คืออย่างที่บอกว่าบางคนเขาก็ไม่ซีเรียสในการเล่นนะคือแค่แบบว่าเข้าเกมมานะครับอ่าเห็น Ranger ตัวรักตัวโปรดของเราเนี่ยแค่นั้นก็พอนะ อ่าบางคนเขาชอบเขาก็ปั้น max ครับฉะนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสนะผมก็ไม่ได้ซีเรียสคืออย่างที่บอกว่าเอายังไงก็ได้ครับให้เล่นเกมนี้อย่างสนุกนะครับอย่าง ไอ ดี รองของผมเนี่ยหลาย ไอ ดี เนี่ยถ้าสมมุติผมมี ไอ ดี เดียวเนี่ยมันก็สามารถดันไปจบลีกนะครับที่ Master สาม Master สอง ได้นะครับอ่าแต่พอมีหลาย ไอ ดี ปุ๊บเนี่ยเพชรหนึ่งพอนะครับไม่ซีเรียสคือเอาแบบไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับเนี่ยเราก็จะเจอเริ่มเจอเยอะมากขึ้นนะครับนี่ นี่ลีกแถวๆนี้นะครับ คืออนาคตแน่นอนแหละว่ามันก็ต้องมีตัวใหม่เข้ามาก็ขึ้นอยู่กับตัวเราละถ้าเรามีทีมนะครับที่ตัวดีๆยังไม่เยอะเนี่ยแน่นอนพวกนี้มันติดทีมยาวนานนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลีกที่สูงขึ้นเนี่ยอ่ะพวกนี้เนี่ยเขาจะมีตัวเก่งเข้ามาใหม่ๆเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วนะอย่างนี้เขายังใช้อยู่เลยนะครับเนี่ยลูเดียสกับเอลิสนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมตีให้ดูแล้วกันนะ อ่ะแต่ไหวไหมเนี่ยมีตัวบินด้วยนะครับ โอเคมาดูกันครับดูว่าความสามารถติดดีไหมนะครับคือความสามารถพวกนี้เนี่ยมันจะแบบสุ่มติดบางรอบเนี่ยเวลาติดโหดก็โหดเลยนะครับ อ่าทั้งรอบของชินจังนะครับแล้วก็เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับ ใครได้เป็นคู่นะครับก็สบายใจดูนะครับเนี่ยติดดูตลอดเห็นไหม ติดอยู่ตลอดครับ อ่าโค้ชนี่นักเรียนครับก็บอกไปแล้วครับว่าถ้าชอบปั้นแม็กเนี่ยให้มันอยู่ในทีมที่ดีเนี่ยก็ช่วยทีมได้เยอะนะ เพราะว่านี่ครับมันก็จะมายืนกักอยู่นะครับเรียกได้ว่าเป็นไอรถถังนะครับของ Ranger ธาตุน้ำเลยนะครับ อ่าโอเคชนะได้ดูนะครับว่าความสามารถก็ติดอยู่เรื่อยๆนะเนี่ยมันก็ปล่อยตัวไหนออกมานะครับ นี่ติดอยู่ตลอดครับ เราต้องรีบฆ่ามันให้ตายนะครับฆ่าไม่ตายนี่ก็มันก็มีโอกาสที่จะติดความสามารถขึ้นมาซ้ำๆได้อีกนะครับ อาจากนั้นเนี่ยอันนี้ช่วงต้นสัปดาห์นะต้นสัปดาห์ก็บอทก็อาจจะไม่ได้โหดมากนักนะครับโอกาสเจอบอทอ่อนๆครับก็จะมีเยอะมากขึ้นนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ อ่าเกรฟูลบัสเตอร์นะครับจอมเวทน้ำแข็งโอ้โหถือว่าผมว่ามันเท่นะเสียดายมากครับมันเท่ skill ก็เท่นะครับ พี วี พี ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ตามที่บอกนะแต่ถ้าเกิดใครชอบจะปั้น max จะใช้ติดทีมไม่ว่ากันเลยนะครับแต่ว่าระดับการใช้งานของมันเนี่ยผมว่าเอาสักประมาณ อ่าปลายทองแล้วกันอ่าสักประมาณทองสามอ่าประมาณนี้นะครับก็ถือว่าดีแต่แถวนั้นเนี่ยทองสามก็อาจจะเน้นที่ตัว damage นะครับอันนี้ก็จะเน้นไปไปทางชนะธาตุนะอ่าก็จะได้เปรียบนะครับอย่างเงี้ยนะครับไหวพริบน้ำนะครับเจอนัตสึนะครับก็ตตีนัตสึได้ดีขึ้นนะครับอ่าเนื่องจากว่าชนะธาตุด้วยนะครับแล้วก็สายนะครับอ่าตีหนักขึ้นนะเพราะว่าไหวพริบเนี่ยจะตีพลังได้ค่อนข้างจะดีนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะอ่าใครเปิดนะครับขอให้ได้ Ranger ตัวเก่งได้เกียร์เทพๆตามที่ต้องการแล้วกันนะครับจะได้เล่นสนุกไปด้วยกันยาวๆนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ